네네오랜만에에불러주셔서감사하하고요아태국을제가좋는어때문또방ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่เชิญผมมาในงานนี้แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผมชอบมากๆก็เลยดีใจมากๆที่ได้มาในครั้งนี้นะคะค่ะอยากจะถามถึงผลงานซีรีส์ค่ะว่าซีรีส์ในปีหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเช่นคะเน่เดี๋ยวะในออดิโนมาแล้วกันใช่มา ปีหน้าก็จะมีผลงานซีรีส์ประมาณ2เรื่องนะคะฝากทุกคนช่วยรอติดตามกันด้วยนะครับค่ะอยากจะพูดถึงแผนในอนาคตค่ะแล้วก็เอ็นเตอร์เทอรชันนะคะในการทำงานของคุณเรมคืออะไรค่ะเอ่อ앞으로รือจะมีการคอนเสิร์ตเกิดขึ้นอ่าแล้วยเอ่องละครจะมีการเตรียมตัวกันก็ในส่วนของปีหน้านะคะก็จะมีอัลบั้มมีเพลงใหม่แล้วก็มีคอนเสิร์ตแล้วก็ละครที่บอกไป 네뭐어디에 영감 받는 거뭐 여러 가지가 있하실어뭐어 영감을 받는 것? 아진짜뭐지네는뭐 여러 가지가 있는데, 어요뭐 어, 그림 보고도 어떤 어 영감을 어, 많이 받는 것? 거는뭐 여러 가지가 있는데, 요즘은 뭐 그림 보고도 어떤 뭐 정말 영감을 감 단지 네요. 다는뭐뭐도이로지 네요. 그는뭐지데뭐소을로 ค่ะต่อมาค่ะอยากจะถามถึงบรรยากาศงานทีกาลนะคะที่ศูนย์การค้าเซ็ัวของเราที่สะเร็ได้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างคะดีดูทีก็อยาวก็าเรียู่ดลยดีมงบอากกดีมากยว่ากดิงใจมากๆีมกดีมากดีมากับชาวดีมาดีมากคนมากวี่ไกดเกีมากดีากดีทากดกดีมากดีกดากดกมากีกีมากดมากดมาีมกีดีมาดมาดีมากีาดถึง ฉลองเท้าดาวค่ะที่ได้รับการทักทามาที่สนามนามว่าทำ Square of Asia รู้จกันว่าไคะเออรู้ทั้งหมดรู้ดีมากๆเลยที่ติดต่อามาค่ะอยากจะทผงโชว์สุดพิเศษค่ะที่วันนี้นะคะจะนำมาให้แฟนๆได้ชมค่ะเออช่วงนี้งเรและที่ชอบ่มด ก็เตรียมมาซ้ำเพลงที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะคะแล้วก็มีเพลงที่เชื่อว่าทุกคนชอบแน่ๆเตรียมมาให้เต็มที่เลยค่ะค่ะต่อมานะคะสุดท้ายค่ะค่ะคุณเดนนะคะเรื่องขอพรได้หนึ่งพ่อในคืนนี้จะขอพรอะไรและขอให้ใครค่ะโอ้เพียงที่นี่ส่องในที่อ่าท่าทางนะที่แล้วดีๆก็อยากจะขอพรให้ในอนาคตเนี่ย ได้มาอยู่ที่เมืองไทยอาจจะเป็นพัทยาหรือว่าทเชปูเพยจะกลังมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยครับโอเคค่ะก็ได้พูดคุยกับคุณเนนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอให้คุณเนนถ่ายภาพเดียวนะคะทั้งหมดจะเล่นน้อยค่ะเชิญค่ะโอเคค่ะก็เรียลโอเคค่ะขอบคุณที่ที่สนใจมากนะคะ